ไหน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 โอ้ อย่าซนดิ อย่าซนสิคะเช้าแล้วสว่างแล้ว เดี๋ยว มันไม่เสร็จสักทีนะเนี่ยยายเนี่ยเอานะ อืมอืมอืมเอา โอเค มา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 ร้องเพลงให้ยายฟังก่อน สดชื่นแต่เช้าเนาะจะได้ไม่งอแงเนาะยายเนาะอืม อืม ลุกเมิดเลยโอ้ย เบิ้ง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  สิแล้วว่าดีอาบน้ำถ้าเช้านี่ฮึ อืม สิได้ฟังเพลงบ่นี่ดื้อนี่ฮึ ดื้อนี่แม่ดื้อแต่เช้าแต่มื้อนี้นะฮึ เอาไหนดูดูดูอ้าปากนางจะแปรงฟันให้นะคะ อืม ไหนดูดิ เอาบ้วนปากก่อนนะดูก่อนดูก่อนอืมเอาบ้วนปากมานะคะ เดี๋ยวอย่างนั้นแหละอ่ะโอเค เดี๋ยวได้ฟังเพลงแล้วเป็นรางวัลปลอบใจนะไหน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 อ่ะจับตรงนี้จับตรงนี้ อ้าวจะกอดจะกอดจะกอดอืมอ่ะกอดกอดกอดอ้าวจ้ะจ้ะ โอเคโอเคจ้ารักกันรักกันเรารักกันค่ะคุณยายเจ้าขา อืมรักกัน โอ้ย เก็บผมให้ไหมแล้วเบิ้งเบิ้ง ไหนดู ไหนเก็บผมให้ใหม่หลุดหมด โอ้ยเฮ้ย เช้านี้ ทำทำไอ้หมวกหมวกที่เราเก็บผมนะคะทุกคนหลุดอย่างเดียวเข้ามือดึงออกอย่างเดียว คอยหลังเราเนี่ยเราหันหลังปุ๊บนี่จะดึงออก ถ้าไม่ใส่ไว้มันก็จะจะเปียกเนาะผมมันเนาะ ก็ต้องสวมไว้เวลาอาบน้ำนะคะทุกคนคะ เอานะอ่ะอ่ะอ่ะมาเร็วเอามามา ร้องเพลงให้ฟังแต่เช้ามานี่ เช้ามืดเลยตีห้าเลย หากดวงใจฉันมี ปีกบิน เลิงลอยเวคินได้ดังฝัน จะ อยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่ บัดนี้เราห่างกัน สุดกู เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ คำเช้า ทุกวัน ฉันเฝ้ามองมือ คร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา อ้าวจ้าจ้าจ้าอ่ะกอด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 อืม กอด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 อืม เฝ้าแต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกตรงทั่วอุรา ฟ้า ก็ซิบถึงเธอว่า ทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ ฉันจะ เป็นช่วย อ้าวโอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้อ่าอ่ามามามาอ่ะจับไว้ตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนน อืม จบ แน่ไม่จบอีกแล้วเพลงน่ะยายทำนางสะดุดอีกแล้วอืม โอเคโอเค โอเคโอเคไม่จบก็คือไม่จบนะยายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 เร็วเร็วเร็ว เอามามา มานางทำให้ อืมเดี๋ยวนะคะ <laughs> ไม่จบค่ะทุกคนคะเพลงเนี้ย นึกเนื้อไม่ออกแล้วยายทำสะดุดทีเดียว เดี๋ยวไว้ฟัง ขอติดไว้ก่อนนะคะทุกท่านคะ เดี๋ยวฟังรอบหน้าเนาะ